สวัสดีจ้า ผัดพริกแกงทะเลห้ากล่องนะคะ เสร็จเรียบร้อย เขามาเอาแล้ว คาแต่ถ่ายรูปอยู่ ผัดพริกแกงทะเลเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้ากล่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แน่นอนบ่มีวันเรา หมุนอยู่ติ้วติ้วปานบักคังแล้ว ไปตามภาษาลาวหั่นละ เรียบร้อยแล้ว ผัดพริกแกงทะเลห้ากล่อง ไข่ดาว ตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ไปส่งโรงงานนะจ๊ะ เนี่ย เรียบร้อย คาแต่ถ่ายอยู่นี่ล่ะ เจ้าของเขามาเอาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จ้า